โดนอีกแล้ว นุ่นสุทธิภาโพสต์แจ้งดราม่าแต่ไม่วายทัวร์ลงเพราะประโยคนี้ จากกระแสดราม่ากรณีของนิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพร ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือหนาหูว่าทั้งคู่เลิกรากันแล้วและฝ่ายหญิงขนของหนี ในโลกโซเชียลได้มีการติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิกกี้ก้อยพุ่งข้ามวันข้ามคืน และชาวเน็ตขุดคลิปคอนเทนต์กากาของนิกกี้กับสาวหมาย นุ่นสุทธิภาออกมา ซึ่งนุ่นเองก็ดูสนิทกันนิกกี้เกิดเหตุจนทัวร์ลง หลังจากนั้นไม่นานนุ่นได้ออกมาโพสต์ชี้แจงผ่านไอจีของตัวเองว่ามีแต่ความรักแบบพี่น้องที่ผลักดันกันในการทำงานเท่านั้น support กันเสมอถามไถ่งานเผื่อพี่ๆให้ตลอด มีแต่ความหวังดี ส่วนเรื่องความรักแบบอื่นเป็นไปไม่ได้เลย แยกเรื่องส่วนตัวกับงานอย่างชัดเจนค่ะ เรื่องประเด็นของพี่ๆที่เกิดขึ้นนุ่นก็ได้รับรู้มาว่า เป็นเรื่องของการกลับบ้านไม่ตรงเวลาตามที่ได้ ตกลงนัดกันไว้ทำให้มีปัญหากันขอบคุณที่เปิดใจรับฟังค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม้ว่านุ่นจะชี้แจ้งในส่วนของตัวเองแล้วโลกโซเชียลก็ไม่วายทัวร์ลงอีกครั้ง เพราะประโยคที่นุ่นเขียนว่าเรื่องประเด็นของพี่ๆที่เกิดขึ้นนุ่นก็ได้รับรู้มาว่า เป็นเรื่องของการกลับบ้านไม่ตรงเวลาตามที่ได้ ตกลงนัดกันไว้ทำให้มีปัญหากัน หลายคนมองว่านุ่นผลักดราม่าให้พ้นตัวหรือชาวเน็ตบางคนก็เผยว่านุ่นทำถูกแล้วเพราะมันเป็นสิทธิของเธอ